นักเล่นแร่แปรธาตุแห่งแฮร์รี่พอตเตอร์ เผยแพร่โดยแฟน เอ็ม ที แอล ในระยะหลังนี้การหาการเรนกลายเป็นเรื่องยากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมองไปยังตรอกไดแอกอนอันรกร้าง มุนดังกัสก็ปิดกระเป๋าเดินทางของเขาอย่างหดหู่ ทักทายเพื่อนร่วมงานหลายคนที่อยู่รอบๆตัวเขาและปิดแผงขายของเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่กระทรวงเวทมนต์บังคับใช้นโยบายที่พักพิงนรก สมาชิกในครอบครัวของเจ้าหน้าที่กระทรวงเวทมนต์หลายคนก็หลบซ่อนตัวอยู่ในที่พักพิงเหล่านั้น ผลก็คือแทบไม่มีพ่อมดอยู่ในตรอกไดแอกอนซึ่งถูกทิ้งร้างอยู่แล้ว พ่อค้าแม่ค้าริมถนนมีน้อยลงไปอีก เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถหาเงินได้แม้แต่แกเลียนเดียว มุนดังกัสเป็นหนึ่งในเหยื่อ พอได้ยินว่าคนในกระทรวงเวทมนต์หลายคนวางแผนซ่อนตัวอยู่ในศูนย์พักพิง มุนดังกัสก็ดีใจมาก แต่หลังจากไปเยี่ยมครอบครัวหลายครอบครัวที่ย้ายเข้ามาอยู่ในศูนย์พักพิงของกระทรวงเวทมนต์ สีหน้าของมุนดังกัสก็เปลี่ยนไปทันที เสียใจมากเพราะไม่มีอะไรดีเลยก็แค่เศษขยะกองโตที่เสียเวลาอันมีค่าไปเปล่าๆ ยิ่งไปกว่านั้นตั้งแต่นั้นมามีคนในตรอกไดแอกอนน้อยลงและแม้แต่ธุรกิจก็เริ่มยากลำบาก เขากำลังคิดหาวิธีอื่นในการหาเงินเมื่อเร็วๆนี้ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฝาแฝดตระกูลวีสลีย์ และเขาจำเป็นต้องช่วยลักลอบขนของอื่นๆหรือไม่ ขณะที่มุนดุงกัสกำลังคิดหาวิธีหาเงิน การเคลื่อนไหวในการเปิดประตูก็หยุดลงทันที และดวงตาของเขาก็หรี่ลงมากขึ้น มีคนบุกรุกเข้าไปในบ้านของเขา อย่างน้อยมุนดังกัสก็จำไม่ได้ว่าเคยสมัครรับหนังสือพิมพ์ Daily Prophet เขาหยิบหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งมาจากระหว่างทางหรือในโรงเตี๊ยมอยู่แล้ว กระเป๋าเดินทางหล่นลงพื้นด้วยความสัมผัส มุนดังกัสไม่สนใจกระเป๋าเดินทางและหยิบไม้กายสิทธิ์ออกมาดูรอบๆแล้ว หลังจากแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นแล้ว เขาก็รีบไปตรวจสอบกาเรนที่เขาซ่อนไว้ทันที หลังจากเห็นว่ากาเรนไม่ได้หลงทาง มุนดังกัสก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและทรุดตัวลงบนเก้าอี้ ใครกันแน่ อีกฝ่ายเข้ามาได้ยังไง จุดประสงค์อะไร ไม่มีร่องรอยว่ามีใครพลิกบ้าน ดังนั้นจึงไม่ควรเป็นเพื่อนร่วมงาน มุนดังกัสไม่เข้าใจเมื่อเขาเผลอเหลือบมองโต๊ะไปเขาก็เหมือนจะนึกอะไรบางอย่างได้ เขาเอื้อมมือไปหยิบหนังสือพิมพ์ แต่ก็ดึงมือกลับ เขาแน่ใจว่าไม่มีหนังสือพิมพ์แบบนั้นอยู่บนโต๊ะอย่างแน่นอนก่อนที่เขาจะจากไป มันมีอะไรบางอย่างผิดปกติกับสิ่งนี้ มุนดุงกัสโบกหนังสือพิมพ์เบาๆด้วยไม้กายสิทธิ์ของเขาและประหลาดใจเมื่อพบว่ามีเรือใบวางอยู่ใต้หนังสือพิมพ์ด้วย นี้ ตอนนี้เขาสับสนเล็กน้อยว่าอีกฝ่ายต้องการทำอะไร หลังจากยืนยันว่าไม่มีอะไรผิดปกติกับหนังสือพิมพ์และเรือใบกัลเลออนแล้ว มุนดังกัสก็รีบคว้าเรือใบกัลเลออนไว้ในมือแล้วตรวจสอบอย่างระมัดระวัง ราวกับว่าเขาต้องการยืนยันว่าเป็นของแท้ แกลลอนก็ได้นะ มุนดุงกัสหันสายตาไปที่หนังสือพิมพ์บนโต๊ะ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ Daily Prophet ฉบับวันนี้ ซึ่งเขาอ่านขณะที่กำลังจัดแผงขายของ เมื่อเขาเอื้อมมือไปหยิบหนังสือพิมพ์ เขาก็เห็นตัวอักษรบนหนังสือพิมพ์เคลื่อนไหวและเรียงตัวกันอย่างรวดเร็ว เขากลัวมากจนปล่อยมือและหนังสือพิมพ์ก็ตกลงพื้น บ้าเอ๋ย มุนดังกัสพึมพำขณะจุดปลายไม้กายสิทธิ์ พยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขามองลงไปเขาก็ประหลาดใจเมื่อพบว่ามีข้อความหนึ่งอยู่ในหนังสือพิมพ์ เราต้องการข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ และเราจะจ่ายเงินให้การเรนสำหรับความช่วยเหลือของคุณในการรวบรวมข้อมูล แต่อย่าสร้างข่าวปลอมเพื่อหลอกเรา เว้นแต่ว่าคุณไม่อยากทำธุรกิจระยะยาวแบบนี้ จี ดับเบิลยู Poison Tentacle เมื่อมองดูข้อความที่ทิ้งไว้ในหนังสือพิมพ์ มุนดุงกัสก็ตกตะลึง เขาเอื้อมมือไปหยิบหนังสือพิมพ์จากพื้น วางลงบนโต๊ะและพิจารณาอย่างรอบคอบ จากนั้นจึงตัดสินใจว่าอีกฝ่ายต้องเป็นคนรู้จัก สไตล์แบบนี้ เขาเดาไว้แล้วว่าข้อความนี้ส่งถึงใคร แม้ว่าอักษรย่อของชื่อนี้จะไม่ได้รับการยอมรับมาระยะหนึ่งแล้ว แต่คงไม่ยากที่จะเดาว่าหนวดพิษนั้นถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อเป็นการเตือนความจำหรือไม่ เพราะคนกลุ่มเดียวที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนวดเหล่านี้ในสมัยนี้ก็คือครอบครัววีสลีย์ซึ่งขายเมล็ดหนวดให้กับพวกเขาในราคามหาศาล ใช่แล้วชื่อย่อของจอร์จวีสลีย์ในฝาแฝดนั้นไม่ใช่ จี ดับเบิลยู อย่างแน่นอน ถึงอย่างนั้นสองคนนี้ก็ทำให้คนอิจฉาไปมากมายในช่วงนี้ เมื่อรวมกับน้ำเสียงของข้อความนี้แล้ว อัลเบิร์ตแอนเดอร์สันคงขอให้ฝาแฝดทำตามมีแต่คนใจบุญคนนั้นเท่านั้นที่จะยอมใช้แกลลอนซื้อข้อมูล ณ บัดนี้มุนดังกัสก็เก็บความคิดอื่นๆไว้เขาเคยจัดการกับอัลเบิร์ตมาหลายครั้ง และเขารู้ว่าคนฉลาดนั้นหลอกง่าย และเมื่อเขาทำแบบนั้นครั้งต่อไปที่เขาเจอเรื่องดีๆแบบนี้เขาจะไม่ใช่ตาของเขาอีกต่อไป แม้ว่าเขาอยากจะหาเงินจากอัลเบิร์ตจริงๆ แต่จริงๆแล้วเขากลับรู้สึกกลัวอัลเบิร์ตอยู่เล็กน้อยจากส่วนลึกของหัวใจ ณ จุดหนึ่งอัลเบิร์ตก็กลายเป็นเหมือนดัมเบิลดอร์ กลายเป็นคนฉลาดเท่าๆกับเขาและเต็มใจที่จะอดทนกับคนอื่นแม้กระทั่งซื้อข้อมูลกับกาเรน ซึ่งอาจจะมีเพียงดัมเบิลดอร์เท่านั้นที่ทำแบบนั้น แต่เขาโหดร้ายเกินไป เขาได้ยินมาว่าพวกผู้เสพความตายและพ่อมดมืดตายอย่างน่าอนาถนั่นเป็นเพราะพวกคนตาบอดพวกนั้นก่อเรื่องวุ่นวายในงานแต่งงานของเขา แล้วเขาก็ฆ่าพวกเขาทั้งหมดผ่านทางกระทรวงเวทมนต์ และมันก็สมเหตุสมผลและถูกกฎหมาย นั่นเป็นผู้ชายที่มีความอาฆาตแค้นมาก ไม่สามารถโกรธเคืองได้ ดังนั้นเมื่อต้องติดต่อกับเขาจึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง เดิมทีมุนดังกัสต้องการทำสำเนาข้อมูลที่ส่งไปยังภาคีฟีนิกซ์และจัดการกับมัน ดูเหมือนตอนนี้มันจะไม่ทำงานแล้ว ฝาแฝดวีสลีย์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาคีนกฟีนิกซ์เช่นกัน เมื่ออัลเบิร์ตรู้ว่าเขากำลังหลอกเขาแบบนี้ เขาคงไม่ได้รับแกนเลียนหรอก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าอัลเบิร์ตจะให้แกนเลียนมากแค่ไหน แต่ มุนดังกัสถูเรือกาเลออนในมือเบาๆ เพราะรู้ว่าเขาต้องเพิ่มข้อมูลอื่นๆ เพื่อให้รู้สึกว่าเขากำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการรวบรวมข้อมูล เปล่าครับ ต้องบอกว่าผมพยายามเต็มที่แล้ว อย่างน้อยก็ต้องจริงจังหน่อย เออสิ่งที่ฉันได้ยินในบาร์ก็ถูกเพิ่มเข้ามาด้วย ยังไงก็เถอะเขาไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาหรอก ส่วนเรื่องจะแยกแยะความจริงกับของปลอมยังไง มันก็ไม่ใช่เรื่องของเขา แค่ทำมันซะ คืนนั้นมุนดังกัสได้นำกระดาษแผ่นใหญ่มาส่งให้ซิเรียสที่บ้านเลขที่ สิบสอง กริมโมเพลสเมื่อคืนนี้ ทำไมไม่ใช่เฟร็ดจอร์จหรืออัลเบิร์ต มุนดังกัสไม่สามารถหาที่ซ่อนของพวกเขาได้ แต่ต้องมีทางติดต่อกับผู้คนในภาคีนกฟีนิกซ์ นี่คืออะไร ซิเรียสหยิบจดหมายหนาขึ้นมายกคิ้วขึ้นเล็กน้อย และมองไปที่มุนดังกัส พูดตรงๆว่าหลายคนในภาคีนกฟีนิกซ์ดูถูกคนร้ายรายนี้ แม้ว่าเขาจะมีประโยชน์แต่เขาก็ไม่ได้น่ารักเท่าไหร่และไม่มีใครอยากอยู่ร่วมกับโจร สำหรับสิ่งที่อัลเบิร์ตต้องการ ทางที่ดีที่สุดคือแจ้งให้ฝาแฝดวีสลีย์มารับโดยเร็วที่สุด ถ้ามันหมดอายุแล้วมันจะไม่มีค่าอะไรมากนัก มันดังกัสเตือน อัลเบิร์ตต้องการอะไร ซิเรียสจ้องมองมันดุงกัสครู่หนึ่ง ราวกับกำลังเดาว่ามันคืออะไร ในจดหมายเขาขอให้ฉันรวบรวมข่าวล่าสุดมาบ้าง เอาล่ะ ฉันทำเสร็จแล้วและให้พวกเขาจำใจต้องจัดการเรื่องที่เหลือ มุนดังกัสวางแผนดูว่าจดหมายฉบับนี้จะขายแกนเลียนให้เขาได้เท่าไหร่ และกำลังพิจารณาว่า คุณต้องการจะดำเนินการต่อหรือไม่ ไม่นานหลังจากนั้นจดหมายจากมุนดังกัสก็ปรากฏบนโต๊ะของอัลเบิร์ตผ่านทางด็อบบี้เอลประจำบ้าน อัลเบิร์ตอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วกับประสิทธิภาพของมุนดุงกัส โดยสงสัยว่าเขาแต่งข่าวบางอย่างขึ้นมาเพื่อหลอกตัวเอง จดหมายฉบับนี้แบ่งออกเป็นสามส่วนคือข้อมูลเดียวกันที่ส่งถึงภาคีฟีนิกซ์ ข้อมูลเกี่ยวกับอัลเบิร์ตเองและข้อมูลที่ได้รับมาเป็นการส่วนตัว ดูเหมือนเขาจริงจังมากเหมือนกับว่าเขาต้องการหาเงิน อัลเบิร์ตรีบคัดข้อมูลบนกระดาษจดหมาย ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วเลือกข้อมูลบางส่วนที่ดูมีประโยชน์อีกครั้ง แม้ว่าค่าหัวของอัลเบิร์ตแอนเดอร์สันจะถูกยกเลิกแล้วแต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าตราบใดที่อัลเบิร์ตถูกฆ่าเขาก็ยังสามารถรับค่าหัวจำนวนมหาศาลจากตระกูลมัลฟอยได้ พ่อมดแห่งความมืดจำนวนมากที่เคยหลบภัยอยู่กับกลุ่มคนลึกลับได้อพยพออกจากอังกฤษอย่างรีบเร่ง คนแปลกหน้าสองคนที่น่าสงสัยมากซื้อเฟลิเซียในราคาสูงในตลาดมืดและคนโกหกที่ขายเฟลิเซียปลอมให้พวกเขาไม่ปรากฏตัวและพวกเขาถูกสงสัยว่าเสียชีวิตแล้ว เหล่ามือปราบมารแห่งสหพันธ์พ่อมดนานาชาติมีความสัมพันธ์อันไม่ดีกับกระทรวงเวทมนต์ของอังกฤษและมีข่าวลือกันว่าพวกเขาจะออกจากสหราชอาณาจักรในอนาคตอันใกล้นี้ มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์คล้ายกันอยู่สิบเอ็ดชิ้นหลังจากตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว อัลเบิร์ตก็มุ่งความสนใจไปที่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเฟลิเซีย กระทรวงเวทมนต์ภาคีนกฟีนิกซ์ ไม่หรอกพวกเขาไม่จำเป็นต้องซื้อจากตลาดมืด ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็เป็นผู้เสพความตาย และการปล่อยให้พวกหลอกลวงหายตัวไปโดยตรงนั้นดูเหมือนจะคล้ายกับผู้เสพความตายมาก ส่วนพวกที่ไม่เกี่ยวข้องอื่นๆ ความน่าจะเป็นไม่น่าจะสูง ยิ่งไปกว่านั้นดังที่จอร์จกล่าวไว้ในครั้งที่แล้ว เบลลาตริกกำลังมองหาปรมาจารย์ปรุงยาอยู่ทุกหนทุกแห่ง และดาโมคลีสไม่เพียงแต่ถูกทรมานด้วยคำสาปครูซิเอทัสเท่านั้น แต่ยังถูกสาปด้วยคำสาปลืมเลือนอันรุนแรงอีกด้วย เบลลาตริกกำลังมองหาปรมาจารย์ปรุงยา อาจจะมองหาเฟลิเซียด้วยซ้ำ หากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็ไม่ใช่ข่าวดี เมื่อเหล่าผู้เสพความตายเริ่มใช้เฟลิกเอลิกซี่สถานการณ์ต่างๆก็เลวร้ายลงอย่างมาก ซึ่งหมายความว่าระดับความอันตรายของเหล่าผู้เสพความตายจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก จนถึงจุดที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ต้องระมัดระวังตัวด้วย อัลเบิร์ตตระหนักดีถึงผลกระทบของเฟลิเซียต่อผู้เสพความตาย มากกว่าภาคีนกฟีนิกซ์และมือปราบมารของกระทรวงเวทมนต์เสียอีกเนื่องจากผู้เสพความตายใช้เวทมนต์ดำอันอันตราย เมื่อพวกเขาใช้เฟลิเซียเพื่อชดเชยข้อบกพร่องของพวกเขา เวทมนต์ดำเหล่านั้นจะร้ายแรงมาก ผู้ที่ตามหาเฟลิเซียน่าจะเป็นเบลลาตริกที่ปลอมตัวมา ส่วนอีกคนน่าจะเป็นนาซิสซ่ามันฟอย มันบังเอิญเกิดขึ้นที่ทั้งสองคนร่ำรวยมาก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาจ่ายเงินในราคาสูงสำหรับเฟลิเซีย ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาทำได้ ผู้หญิงบ้าคนนั้นวางแผนใช้ Felicity Potion เพื่อจัดการกับตัวเองงั้นเหรอ ในส่วนของความปรารถนาของนาซิสซ่า มัลฟอยที่จะได้เฟลิเซียมาครอบครองนั้น ต้องเป็นความปรารถนาของเดรโกมัลฟอยลูกชายของเธอเท่านั้นเพื่อที่เขาจะได้รอดชีวิตจากการฆาตกรรมดัมเบิลดอร์ สิ่งที่ดีอย่างเดียวคือการที่จะได้เฟลิเซียมาครอบครองนั้นเป็นเรื่องยาก แม้ว่าสเนปจะเตรียมมันไว้ตอนนี้ก็ตาม มันก็จะสายเกินไปแล้ว แม้ว่าการจับตัวแคลร์ของเบลลาตริกและการโจมตีแองเจลิน่าจะยังคงน่าสับสนอยู่ แต่ข้อมูลอื่นๆก็สามารถเชื่อมโยงกันเป็นชุดได้ อัลเบิร์ตหยิบลูกแก้วคริสตัลบนชั้นหนังสือและเริ่มทำนายว่าเบลลาตริกอยู่ที่ไหน เขาจะไม่ยอมให้ผู้เสพความตายจับตัวเฟลิกซ์ เฟลิเซียเด็ดขาด เพราะนั่นอาจทำให้สถานการณ์ทั้งหมดไม่อาจควบคุมได้ นี่จะไปต่างประเทศเหรอ ถูกต้องแล้วโอกาสที่จะพบเฟลิเซียในยุโรปมีสูงและปลอดภัยกว่า ท้ายที่สุดแล้วสงครามเวทมนต์ครั้งนี้เกิดขึ้นในอังกฤษเท่านั้น และไม่ได้แพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของยุโรป อัลเบิร์ตจ้องมองมือถือยาสีทองในลูกแก้วคริสตัลแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง เขาเอื้อมมือออกไปแตะลูกแก้วคริสตัลเบาๆและมองเห็นเจ้าของมืออย่างชัดเจน นาซิสซ่า มัลฟอย มันเป็นเธอจริงๆ ด้วยวิธีคิดของเบลลาตริกเธอคงไม่ไปต่างประเทศเพื่อตามหาเฟลิเซียหรอก ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับเฟลิกเอลิกซี่ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่คาดไม่ถึงสำหรับอัลเบิร์ตมากนัก แม้ว่าเฟลิกเฟลิเซียจะมีค่ามากแต่ตราบใดที่คุณยินดีจ่ายแกเลียนมากพอก็ยังสามารถซื้อมันได้ไม่ว่าจะจากตลาดมืดหรือจากผู้เชี่ยวชาญด้านยาหรือแม้กระทั่งในรูปแบบของ Death Eater ก็ไม่น่าแปลกใจที่คุณสามารถคว้ามันมาได้โดยตรง แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ท้ายที่สุดแล้วก็มีผีเสื้อกระพือปีกอยู่ อัลเบิร์ตละสายตาจากลูกแก้วคริสตัลยื่นมือไปหยิบกระจกสองด้านจากชั้นวางข้างๆเขาเพื่อติดต่อกับดัมเบิลดอร์ เกิดอะไรขึ้น ดัมเบิลดอร์ซึ่งอยู่ในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ที่ฮอกวอตส์รู้สึกประหลาดใจมากเมื่อได้รับการติดต่อจากกระจกสองด้านของอัลเบิร์ตเพราะเขารู้ดีว่าอัลเบิร์ตจะริเริ่มคุยกับเขาเฉพาะเมื่อมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นเท่านั้น คุณยังจำเรื่องดาโมคลีสได้อยู่ไหม อัลเบิร์ตพูดขึ้นอย่างกระทันหัน ฉันไปเยี่ยมคุณดาโมคลีสมาค่ะ ดัมเบิลดอร์ดูเหมือนจะเดาอะไรบางอย่างได้ และพูดตามความคิดของอัลเบิร์ต แต่ฉันขุดเอาความทรงจำที่ลืมเลือนไปส่วนหนึ่งออกจากหัวเขาไม่ได้ มันคงทำลายเขาจนหมดสิ้น พวกเขากำลังตามหาปรมาจารย์ปรุงยา หรือพวกผู้เสพความตายกำลังตามหาเฟลิเซีย หากสเนปบอกคุณ อัลเบิร์ตเตือน คุณคิดว่าพวกเขาได้รับมันแล้ว ใช่ฉันทำนายไว้แล้ว อัลเบิร์ตเตือน พวกคุณมีพลังมากจริงๆ แต่พวกผู้เสพความตายที่ใช้เฟลิเซียไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยุ่งด้วย ขอบคุณที่เตือนนะ แต่น้ำยาอีลิกเซอร์ของเฟลิกไม่ใช่ยาครอบจักรวาล ดัมเบิลดอร์ส่ายหัวแล้วพูดว่า อีกอย่างตัวยาเองก็หายากมาก และอัตราความสำเร็จในการปรุงยาก็ต่ำมาก ต้องใช้เวลาถึงครึ่งปีถ้าได้น้ำยาอีลิกเซอร์ของเฟลิซิตี้มาจริงๆ ปริมาณคงไม่มากเกินไปหรอก ไม่ฉันคิดว่าคุณคงเข้าใจฉันผิด อัลเบิร์ตส่ายหัวและพูดว่า ถ้าผู้เสพความตายจับตัวเฟลิเซียนได้ อนาคตอาจเปลี่ยนไป โดยเฉพาะแผนของคุณ หลังจากเห็นว่านาซิสซ่ามันฟอยได้เฟลิเซียนจากลูกแก้วคริสตัล อัลเบิร์ตก็มีความรู้สึกบางอย่างเลือนลาง ไม่ต่างกันมากนัก ดัมเบิลดอร์พูดอย่างใจเย็น แล้วคุณหลับไม่อยู่เหรอ ฉันควรจะขอบคุณคุณสำหรับความไว้วางใจของคุณไหม อัลเบิร์ตพูดอย่างโกรธเคือง คุณก็ไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการเหรอ เครื่องหมายตัวหนอน ดับเบิลยู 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 ดอท โนเวล เอ็ม ที แอล ดอท คอม เครื่องหมายตัวหนอนไม่มีอะไรต้องบ่น ดัมเบิลดอร์พูดเบาๆ ไม้กายสิทธิ์นั่นอยู่ไหน อัลเบิร์ตถามขึ้นอย่างกระทันหัน คุณแน่ใจแล้วเหรอว่าคุณจัดการมันเรียบร้อยแล้ว ฉันไม่อยากให้สิ่งนั้นตกไปอยู่ในมือของบุคคลลึกลับคนนั้น หรือว่านี่คุณฉันคิดว่าคุณรับมันได้ ดัมเบิลดอร์เสนอพร้อมรอยยิ้ม ลืมมันไปเถอะคุณก็รู้ฉันไม่ต้องการสิ่งนั้น อัลเบิร์ตส่ายหัวและพูดว่า ฉันแนะนำให้คุณทำลายมันโดยตรงเลย มันจะไม่ยุ่งยากอีกต่อไปแน่นอน ไม่ต้องกังวลฉันจะฝากมันไว้ในมือของคนที่เหมาะสมกับเขา ดัมเบิลดอร์พูดพร้อมรอยยิ้ม เดรโก้มันฟอย อัลเบิร์ตชี้ให้เห็นการตัดสินใจของดัมเบิลดอร์โดยตรง ขมวดคิ้วและถามว่า คุณแน่ใจหรือว่าแผนของคุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ต้องกังวลฉันจะจัดการเอง ดัมเบิลดอร์ละสายตาจากกระจกสองด้าน มองไปที่ไม้กายสิทธิ์ที่วางอยู่ข้างๆเขาและพึมพำว่า ฉันสัญญาว่ามันจะไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณ